หลวงปู่หลุยได้บวชจำพรรษาอยู่ที่อำเภอธวัชบุรีหนึ่งพรรษา จึงขอลาพระอาจารย์กลับจังหวัดเลยเพื่อเกณฑ์ทหาร แทนที่หลวงปู่หลุยท่านจะเดินทางกลับจังหวัดเลย อันเป็นมาตุภูมิของท่าน กลับเดินทางไปอำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม เพื่อกราบนมัสการพระธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ที่คนสองฝั่งโขงคือไทยลาว ให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธามาหลายยุคหลายสมัย เป็นเวลาหลายพันปีทีเดียว เนื่องจากในพระธาตุพนมองค์นี้ มีพระอุลังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลและขอพร ในระหว่างทางก่อนถึงพระธาตุพนมนี้เอง หลวงปู่หลุยท่านได้พบกับพระกรรมฐานรูปหนึ่ง มาจากอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่เห็นลักษณะสงบ มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส จึงได้เข้าไปกราบนมัสการ และสนทนาธรรมปราศัยในเรื่องของธรรมะ แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้น แต่ท่านทั้งสองต่างรู้สึกชอบอัธยาศัยซึ่งกันและกัน หลวงปู่หลุยเวลานั้น ท่านเพิ่งอุปสมบทมาได้เพียงพรรษาเดียว ส่วนพระธุดงคกรรมฐานรูปนั้น ท่านแก่พรรษากว่า และยังมีประสบการณ์ในการท่องเที่ยวธุดงค์ ไปในที่ต่างๆมาแล้วหลายแห่งหลายสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้า ภูเขา และเถื่อนถ้ำ ดงหนาทึบที่เต็มไปด้วยความเร้นลับ เมื่อพระธุดงคกรรมฐานรูปนั้น รู้สึกถึงความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของหลวงปู่หลุย ที่จะเป็นพระธุดงค์ที่ดี ประพฤติปฏิบัติเพื่อขจัดกิเลสให้สิ้นไปแล้ว ท่านก็อนุโมทนาสาธุด้วย ด้วยความไม่เคยออกท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐานของหลวงปู่หลุย ท่านจึงไม่ได้เตรียมอัฐบริขารที่จำเป็นแต่ประการใด ท่านก็จะมีเพียงบาตร จีวร และที่กองน้ำฉันน้ำดื่มเท่านั้น โดยเฉพาะมุ้งกลดอันเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด ก็ไม่มี ดังนั้น ก่อนจะแยกทางกัน พระธุดงค์ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณารูปดังกล่าว จึงได้มอบมุ้งและกลดของท่านให้กับหลวงปู่ไว้ใช้ แรกๆหลวงปู่ปฏิเสธ เพราะความเกรงใจ แต่พระรูปนั้นคะยั้นคะยอให้หลวงปู่รับไว้ พร้อมกับบอกท่านว่า หากต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อท่านได้ภาวนาดี บังเกิดผลดี ผมก็จะได้ส่วนแห่งผลดีนั้นด้วย ผมจะขออนุโมทนาล่วงหน้าไว้ เชื่อว่าท่านคงเป็นพระปฏิบัติดี สืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป มุ้งกลดดังกล่าว เป็นกลดคันแรกของหลวงปู่หลุย ท่านรู้สึกขอบคุณเจ้าของกลดเป็นอย่างมาก เนื่องจากท่านได้อาศัยพักพิงในการปฏิบัติเจริญภาวนา กระทั่งมุ้งขาดซ่อมแซมป่าชุนไม่ได้ เรียกว่าใช้อย่างคุ้มค่า เพราะกลดคันแรกของหลวงปู่ที่พระธุดงค์รูปนั้นมอบให้นั่นเอง เป็นความรู้สึกที่ฝังใจ ต่อมาท่านจึงได้ทำกลดแจกจ่ายพระเณรและแม่ชีมาโดยตลอด หลวงปู่ประเดิมการใช้กลดธุดงค์เป็นครั้งแรก ที่ลานพระธาตุพนมแห่งนี้ ท่านได้ถวายการภาวนาเป็นพุทธบูชา ไม่นอนตลอดทั้งคืน บังเกิดความอัศจรรย์ในจิต คือเกิดการละหุตา จิตละหุตาคือกายเบาจิตเบา ทำให้เกิดความตื่นเต้นและดื่มด่ำในการเจริญภาวนามาก หลวงปู่ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากไม่ได้รับเกณฑ์ทหาร จะขอบวชกรรมฐานตลอดชีวิต การเจริญภาวนาในครั้งนั้น ไม่ทราบเพราะเหตุใด คำว่ากรรมฐาน ในนิมิตตอนเป็นเด็กชายอายุเก้าขวบ ได้กลับคืนมาสู่อนุสติ คือสามารถย้อนรำลึกได้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ใจมานานแล้ว หลวงปู่หลุยเล่าว่า ท่านได้พักปักกลดเจริญภาวนาอยู่ที่ลานพระธาตุพนมเป็นเวลานานพอสมควร จึงได้ออกเดินทางไปยังจังหวัดเลย เพื่อเกณฑ์ทหารดังที่ตั้งใจไว้ ท่านเดินเท้าสู่อำเภอนาแก เข้าจังหวัดสกลนคร ผ่านอำเภอพรรณานิคม วาริชภูมิ สว่างแดนดิน เข้าอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ผ่านตัวจังหวัดอุดรธานีไปถึงบ้านปากดง อำเภอหนองวัวซอ เป็นเส้นทางที่ยาวประมาณ สามร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว ที่อำเภอหนองวัวซอ หลวงปู่หลุยได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับพระอาจารย์บุญปัญญาวุโธ ว่าเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ในทางธุดงคกรรมฐาน และเป็นผู้นำชาวบ้านอพยพจากจังหวัดอุบลราชธานี มาตั้งบ้านเรือนและตั้งวัดอยู่ที่หนองวัวซอ มีประชาชนที่ศรัทธาธรรมของท่านเดินทางเข้าไปกราบนมัสการอย่างล้นหลาม หลวงปู่หลุยท่านฝักใฝ่ในกรรมฐานอยู่แล้ว เมื่อได้ยินคำว่าพระกรรมฐาน ก็มีความรู้สึกสนใจ จึงแวะเข้าไปดูลาดเลากับเขาบ้าง ก็เกิดรู้สึกศรัทธาในปฏิปทาของพระอาจารย์บุญ จึงขออยู่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับท่านเป็นเวลาหลายเดือน จนใกล้จะถึงเวลาเกณฑ์ทหารในเดือนเมษายน ท่านจึงได้กราบลาพระอาจารย์บุญ เพื่อออกเดินทางต่อไป พระอาจารย์บุญปัญญาวุโธ จึงเป็นพระอาจารย์ในด้านวิปัสสนากรรมฐานองค์แรกของหลวงปู่ และในเวลาต่อมา พระอาจารย์บุญได้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ของหลวงปู่ด้วย การทำสังฆกรรมบางอย่างรู้สึกติดขัดอยู่ เพราะการบวชเป็นมหานิกายของหลวงปู่ บางอย่างจึงไม่อาจทำร่วมกับหมู่คณะได้ ก่อนจะเดินทางกลับไปเกณฑ์ทหารที่จังหวัดเลย พระอาจารย์บุญได้แนะนำว่า หากไม่ได้รับการเกณฑ์ทหารแล้ว ก็ขอให้ญัตติเป็นธรรมยุตเสียที่จังหวัดเลย การเกณฑ์ทหารในปีนั้น ปรากฏว่าหลวงปู่ไม่ติดใบแดง ท่านจึงได้ญัตติเป็นธรรมยุต ตามคำแนะนำของพระอาจารย์บุญ อาจารย์สอนวิปัสสนาองค์แรกของท่าน โดยมีพระครูอดิศัยคุณาทาน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์บุญเป็นพระกรรมวาจาจารย์ที่วัดศรีสะอาด หลังจากญัตติเป็นธรรมยุตแล้ว หลวงปู่หลุยได้อยู่ปฏิบัติพระอุปัชฌาย์อยู่นานพอสมควร จากนั้นก็เดินทางไปอยู่ปฏิบัติภาวนากับพระอาจารย์บุญที่อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีอีกระยะเวลาหนึ่ง พระอาจารย์บุญพาออกท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐาน ผ่านไปทางพระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี และที่นี่เอง หลวงปู่หลุยได้ถือโอกาสเข้ากราบนมัสการหลวงปู่เสากันตสีโลเป็นครั้งแรก ด้วยการนำพาของพระอาจารย์บุญ หลวงปู่หลุยท่านได้เห็นปฏิปทาของหลวงปู่เสา ท่านมีความรู้สึกเลื่อมใสมาก จึงได้อยู่ปฏิบัติรับฟังโอวาทจากหลวงปู่เสา โดยมีพระอาจารย์บุญคอยชี้แนะอีกชั้นหนึ่ง คราวนั้น หลังจากพาหลวงปู่หลุยไปกราบนมัสการหลวงปู่เสาแล้ว ยังพาไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ซึ่งพระปฏิบัติกรรมฐาน ต่างให้ความเลื่อมใสและยกย่อง ให้เป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนา จึงนับได้ว่าเป็นวาสนาของหลวงปู่หลุยยิ่งนัก คณะของพระอาจารย์บุญ ที่มีหลวงปู่หลุยรวมอยู่ด้วย ได้อยู่รับการอบรมปฏิบัติธรรม และฟังโอวาทจากหลวงปู่มั่น จนกระทั่งจนจะเข้าพรรษา จึงพากันย้อนกลับมาจำพรรษาที่วัดพระบาทบัวบก อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ในช่วงที่หลวงปู่หลุยจำพรรษาอยู่ที่พระบาทบัวบกนั้น หลวงปู่หลุยท่านเล่าว่า การเจริญภาวนาของท่านไม่ค่อยจะได้ผลนัก คือ เมื่อเจริญภาวนาจิตรวมลงแล้ว เกิดอาการสะดุ้งจิตถอนขึ้นมาเองโดยไม่ได้กำหนด บางครั้งไม่มีการเป็นไป เกิดการขัดข้องอยู่ในจิตเสมอ เมื่อท่านมีความรู้สึกการเจริญภาวนาเกิดขัดข้อง ท่านจึงไปกราบขอคำปรึกษาจากพระอาจารย์บุญ ท่านได้ตั้งข้อสังเกตการยติเป็นธรรมยุทธ์ครั้งที่แล้ว คงจะไม่ถูกต้องนัก จึงแนะนำให้ทำยติกรรมใหม่ ดังนั้น เมื่อออกพรรษาแล้ว หลวงปู่จึงได้ทำพิธียติใหม่ เรียกว่าพิธีธรรมีกรรม ที่วัดโพธิสมภร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระครูสังฆวุฒิกร เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระอาจารย์บุญปัญญาวุโธ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ การทำพิธียติใหม่ของหลวงปู่หลุยครั้งนี้ ได้ทำพร้อมกับหลวงปู่ขาวอนาลโย โดยเป็นนาคคู่กัน หลวงปู่หลุยเป็นนาคขวา หลวงปู่ขาวเป็นนาคซ้าย ทำพิธีก่อนกันสิบนาที ตามธรรมเนียมของพระกรรมฐานนั้น เมื่อพระที่ออกบวชก่อนเพียงนาทีเดียว ก็จะถือว่าลำดับอาวุโสมากกว่า ซึ่งพระป่าสายหลวงปู่มั่น จะยึดถือเป็นประเพณีโดยเคร่งครัด หลวงปู่หลุยท่านจะไม่ค่อยเหมือนกับพระภิกษุอื่นๆในการบวชและนับพรรษา คือท่านบวชครั้งแรกเป็นมหานิกายที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ต่อมาทำพิธีญัตติเป็นพระธรรมยุตครั้งแรกที่วัดศรีสะอาด อำเภอเมืองจังหวัดเลย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เกิดผิดพลาดต้องทำพิธีญัตติเป็นธรรมยุตใหม่ให้ถูกต้องที่วัดโพธิสมภร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลวงปู่หลุยเล่าว่า ท่านต้องนับพรรษาที่หนึ่งใหม่ถึงสามครั้ง กลายเป็นพระอันดับท้ายๆในการอุปสมบทรุ่นเดียวกัน หลังทำพิธีญัตติเป็นธรรมยุต หลวงปู่หลุยได้กลับไปจำพรรษาร่วมกับพระอาจารย์บุญ ที่วัดพระบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี อยู่หนึ่งพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นับเป็นพรรษาที่หนึ่งของหลวงปู่หลุย นอกจากนั้น อีกห้าปีต่อมา หลวงปู่ได้ไปจำพรรษาที่วัดหนองบัวซอ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ท่านเล่าสภาพของวัดหนองวัวซอตอนนั้นว่า เป็นวัดที่ชาวอุบลราชธานีที่ย้ายถิ่นฐานมาปักหลัก ทำมาหากินที่อำเภอหนองวัวซอร่วมกันจัดตั้งวัดขึ้นที่บ้านนาเหล่า ปัจจุบันมีชื่อว่า วัดบุญญานุสรณ์ เป็นชื่อที่ชาวบ้านตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับพระอาจารย์บุญ เชื่อว่าคนที่ยังไม่เคยบวชก็คงไม่รู้หลักการปฏิบัติต่อพระผู้ใหญ่ที่เป็นครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะพระป่านั้น ท่านมีหลักในการปฏิบัติตัวต่อครูบาอาจารย์ ผู้ให้การอบรมสั่งสอนและให้โอวาท ตามที่พระอาจารย์บุญอบรมสั่งสอนหลวงปู่หลุย ให้รู้หน้าที่ในการปฏิบัติต่อพระผู้ใหญ่อย่างถูกต้อง หลวงปู่ท่านจะไม่เคยลืม เป็นพระเล็กพระน้อยได้โอกาสมาอยู่ด้วย เพื่อจะเรียนรู้จากพระผู้ใหญ่ ก็ต้องหัดจำข้อวัดปฏิบัติให้ได้ หลักง่ายๆสี่อย่างควรจำและท่องให้ขึ้นใจคือ ข้อที่หนึ่ง ต้องฉันหลังอาจารย์ ข้อที่สอง ต้องฉันให้เสร็จก่อนอาจารย์ ข้อที่สาม ต้องนอนหลังอาจารย์ และข้อที่สี่ ต้องตื่นก่อนอาจารย์ หลวงปู่หลุยท่านกล่าวว่า ฟังดูง่ายๆ แต่เมื่อนำไปปฏิบัติมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะมีข้อควรปฏิบัติมากมายดังนี้คือ ต้องหัดนอนดึกตื่นเช้า พอสว่างได้อรุณแล้ว ให้รีบนำบาตรและบริขารของตนไปที่โรงฉัน พร้อมกับจัดแจงโรงฉันให้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อจัดโรงฉันเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องรีบไปทำกิจวัตรต่อท่านพระอาจารย์ใหญ่ในที่พักของท่าน แล้วรอเวลาที่ท่านจะออกจากห้อง โดยรออยู่ตามบริเวณใกล้เคียง ในระหว่างที่รอนั้น ต้องทำความเพียรรอเวลาท่านออกมา ไม่ควรจับกลุ่มคุยกันกับหมู่พวก และพอได้ยินเสียงของท่านกระแอมหรือไอ หรือมีเสียงสะเทือนจากการไหวตัวของท่าน เนื่องจากท่านมักจะพักอยู่บนแคร่ไม้ที่ทำด้วยฟากไม้ไผ่ เพียงท่านขยับตัวนิดเดียว ก็จะมีเสียงดัง ต้องรีบเอาบริขารของท่านไปโรงฉัน โดยก่อนหน้านั้นจะต้องจัดกระโถน และหม้อน้ำมูตรไปชำระเสียก่อน เมื่อนำบริขารไปถึงโรงฉันแล้ว ก็รอเวลาออกบิณฑบาต หากท่านยังไม่ลงมา โอกาสมีก็ให้ไปเดินจงกรมเสียก่อน หรือนั่งกำหนดจิตไปพลางๆ พอได้เวลาออกบิณฑบาต ก็ควรเดินทางไปที่โรงฉันแห่งใดแห่งหนึ่งตามความสะดวก คอยรับเก็บรองเท้าของท่าน หรือผลัดเปลี่ยนผ้า ห่มผ้าติดลูกกระดุมถวายท่านก่อน เมื่อครองผ้าถวายเสร็จแล้ว ต้องครองผ้าของตนให้เสร็จก่อนท่านอีก แล้วเอาบาตรของตนและของท่าน สะพายเดินนำหน้าไปก่อน รอคอยท่านอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านที่จะเดินบิณฑบาต เมื่อท่านเดินไปถึง ให้เอาบาตรถวายท่าน แล้วเข้าแถวเดินตามลำดับพรรษา ตามหลังท่านไป เมื่อเสร็จจากการบิณฑบาตแล้ว ต้องรีบรับบาตรของท่าน พร้อมกับเดินออกนำหน้าไปที่โรงฉันก่อน เพื่อที่จะได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อม ก่อนท่านฉันอาหารต้องคอยดูแลปฏิบัติถวายท่าน เช่น รับประเคนบาตรและอาหาร จัดอาหารใส่บาตรถวายอาจารย์ให้เรียบร้อย แล้วจึงกลับมานั่ง ณ ที่อาสนะของตน ความจริง ระหว่างการจัดอาหารถวายท่านนั้น ต้องคอยดูแลท่านอาจารย์ด้วยความฉลาด ว่าควรจะเป็นอาหารที่เหมาะแก่ธาตุขันธ์ของท่าน เป็นที่สบายต่อสุขภาพของท่าน หากเป็นอาหารที่ไม่สมควร ท่านอาจจะไม่รับเลยก็ได้ นอกจากที่กล่าวมาแล้ว พระอาจารย์บุญยังได้บอกถึงรายละเอียดลงไปอีก เกี่ยวกับการฉัน ผู้เป็นศิษย์ควรทำและปฏิบัติเช่นไร ให้รีบฉันให้อิ่มก่อนครูอาจารย์เสมอ พึงสังเกตว่าพระอาจารย์ฉันอาหารคาวเสร็จแล้ว ลงมือฉันอาหารหวาน ต้องให้อิ่มทันตอนนั้นพอดี ถ้าเลยไปกว่านั้นแล้ว จะไม่ทันต่อการทำกิจวัตรอย่างอื่น คือการเตรียมถวายน้ำล้างมือ ถวายไม้สีฟัน มีอยู่สามขนาดคือ ขนาดเล็ก กลาง และใหญ่ น้ำสำหรับบ้วนปาก เสร็จกิจตรงนี้แล้ว ก็นำบาตรอาจารย์ไปล้างแล้วเช็ดให้แห้ง นำไปเก็บไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นก็กลับมาดูแลบริขาร นำบริขารส่งไปยังที่พักของอาจารย์ ต่อจากนั้นก็จะกลับไปเจริญภาวนายังกุฏิของตนเองได้ จนได้เวลาร่วมกิจวัตรรวมกับหมู่คณะ จนกว่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถวายน้ำปานะ ตลอดจนการเตรียมน้ำร้อน สำหรับใช้ให้อาจารย์สงฆ์ให้เรียบร้อย แล้วจึงกลับไปทำธุระส่วนตน จนกว่าจะได้เวลาทำวัดเย็น ต้องรีบกลับมาตระเตรียมสถานที่สำหรับพระอาจารย์ให้เรียบร้อย ก่อนที่ท่านจะลงมาทำวัดเย็นในเวลาประมาณทุ่มครึ่ง และในการทำวัดเย็นนั้น พระอาจารย์บุญ จะเป็นผู้กล่าวนำบูชาพระรัตนตรัย แล้วพาสวดตามตำรับยมหัง ที่หลวงปู่หลุยได้ยึดถือมาเป็นต้นแบบในการปฏิบัติ จนตลอดชีวิตของท่าน ต่อจากนั้นก็จะรับฟังเทศน์ที่มีการถามตอบปัญหาในภาคปฏิบัติ แล้วนั่งสมาธิภาวนา จนท่านอาจารย์เห็นสมควรแก่เวลาแล้ว สั่งเลิก เมื่อการประชุมเลิกแล้ว แต่ผู้คอยปฏิบัติต่ออาจารย์ยังไม่จบยังไม่เสร็จสิ้น ต้องคอยดูแลบริขาร และพาท่านอาจารย์ไปส่งที่พัก ตลอดทั้งถวายการนวดเฟ้น ซึ่งหลวงปู่หลุยท่านจะใช้คำว่าขันเอ็น แก่ครูอาจารย์ จนกระทั่งสั่งหยุด แล้วค่อยกลับมาดูแลความเรียบร้อยที่ศาลาต่อ จึงจะกลับไปที่พักได้ กลับที่พักแล้วจะต้องเจริญภาวนา พิจารณาคำสั่งสอนที่ได้รับมาจากพระอาจารย์ แต่ถ้าอยู่กันหลายคนหลายองค์ ก็จะแข่งขันกันขึ้นไปปฏิบัติอาจารย์ เพื่อเป็นการฝึกหัด และตั้งสติรอบรู้ของตนให้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อถวายการปฏิบัติต่อพระอาจารย์แล้วก็กลับมาทำภัตวัตรคือการปฏิบัติเรื่องการฉัน เช่นปัดกวาด ปูลาดเสนาสนะ จัดเตรียมที่ฉัน แล้วดูแลอุปกรณ์การใช้ในการฉันให้เรียบร้อย จึงลงไปเดินจงกรมภาวนา จนถึงเวลาออกบิณฑบาต วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ นับว่าเป็นเรื่องที่หนักพอสมควร แต่สำหรับพระปฏิบัติแล้ว ท่านถือว่าเป็นการฝึกจิตให้ตื่นอยู่เสมอ จะไม่ให้จิตแส่สายออกไปเที่ยวข้างนอกได้ ก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งของพระป่า ที่ศิษย์จะต้องปฏิบัติต่อผู้เป็นพระอาจารย์